สวัสดีค่ะ Topsib เบียน แม้จะมีคำกล่าวว่าน้ำคือชีวิต แต่ก็ใช่ว่าทุกที่จะดีต่อใจและร่างกายเสมอไป เหมือนอย่างแหล่งน้ำดังต่อไปนี้ นอกจากจะแปลกตา ยังเต็มไปด้วยความอันตรายต่อคนเราและสิ่งแวดล้อมด้วย ดังนั้นถ้าบังเอิญไปเจอ อย่าเข้าใกล้เชียวล่ะ เกิดอะไรขึ้นมาไม่รู้ด้วยนะ น้ำตกสีเลือด การได้ฟังเสียงน้ำตกกระทบโขดหินกลางป่า พร้อมกับสูดอากาศบริสุทธิ์ คงช่วยเพิ่มพลังจากการเหนื่อยล้าได้เป็นอย่างดี แต่ไฟนั้นอาจจะถูกดับลง ถ้าคุณได้มาเห็นน้ำตกสีแดงฉาน เหมือนเลือดในแอนตาร์กติกานี่ไงล่ะ ซึ่งความแดงแรงฤทธิ์เหล่านี้ไม่ได้มีใครไปสาปเอาไว้หรอก ธรรมชาตินี้แหละ ตบตาเราชัดๆ ตอนแรกเชื่อกันว่ามาจากสาหร่ายสีแดง แต่เมื่อสแกนชั้นน้ำแข็งโดยใช้อุปกรณ์พิเศษ ก็ต้องพบกับความจริงที่น่ากลัวไม่แพ้สีของมันเลย เนื่องจากในนั้นมีธาตุเหล็กปะปนอยู่สูงมาก เมื่อเจอกับออกซิเจน จึงเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชัน จนกลายเป็นสีแดง นอกจากนี้ด้วยความที่ใต้ภูเขาน้ำแข็ง อุดมไปด้วยเกลือที่เข้มข้นสุดๆ น้ำตกที่ควรจะเป็นน้ำแข็ง จึงไม่แข็งตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังคงไหลเอื่อยๆ อย่างที่เห็นนี่แหละ บูลากูนแห่งบักสตัน แอ่งน้ำสีฟ้าที่รายล้อมด้วยเนินสูงอย่างบูลากูน เป็นใครก็คงคิดเหมือนเรา อยากกระโดดลงไปในน้ำสักตุ่มกันใช่ไหมคะ กันนะ สีสันสดใสท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้ คงดึงดูดใจไม่น้อย แต่ถ้ายังรักชีวิตอยู่ อย่าลงไปเล่นเด็ดขาด แม้จะเป็นน้ำฝนที่ตกลงมาขังในเหมืองหินก็ตาม อันตรายมากๆ เนื่องจากสีฟ้าที่เราเห็นนั้น เกิดจากการแขวนลอยของฝุ่นแร่แคลเซียม ทำให้น้ำเป็นด่าง โดยมีค่า พี เอช อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดสาม และความเป็นพิษสูงเท่ากับแอมโมเนีย หากเผลอดมเข้าแล้วก็ อาการระคายเคืองผิวหนังทั้งหลายแหล่ได้แห่เข้ามาหาคุณแน่นอน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะใต้ผืนน้ำแสนสวยยังซ่อนสิ่งสกปรก อย่างเช่นขยะ ชิ้นส่วนรถยนต์ ซากสัตว์ และสิ่งปฏิกูลต่างๆ นอนอยู่จมอยู่ด้านใต้เต็มไปหมด ดังนั้นเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีใครอยากเข้าใกล้มันอีก สภาท้องถิ่นจึงตัดสินใจย้อมสีน้ำของที่นี่ให้กลายเป็นสีดำซะเลย ก็หวังว่าจะได้ผลนะคะ ทะเลสาบคีวู เห็นใสๆแบบนี้บอกเลยว่าทะเลสาบคีวูอันตรายและร้ายกาจมาก นอกจากจะทั้งใหญ่ทั้งลึกติดอันดับต้นๆของโลกแล้ว ใต้น้ำยังมีก๊าซสะสมอยู่อีกเพียบ ทั้งมีเทนและคาร์บอนไดออกไซด์อีกบานตะไทซึ่งเจ้าก๊าซเหล่านี้ก็มาจากการระเบิดของภูเขาไฟ และการย่อยสลายของแบคทีเรีย ด้วยปริมาณความเข้มข้นขนาดนี้ อย่าคิดนะว่าจะขุดเจาะแล้วนำไปใช้ได้เลย เพราะมันสามารถก่อให้เกิดปรากฏการณ์ระเบิดใต้ทะเลสาบ และอาจส่งผลให้ประชากรกว่า สองล้านคน ที่อาศัยในบริเวณใกล้เคียง ตกอยู่ในความเสี่ยงจากการระเบิดได้ตลอดเวลา ทำให้ทางการของสาธารณรัฐคองโกและรวันดา สกัดมีเทนออกจากทะเลสาบ เพื่อลดโอกาสการระเบิด โดยนำมาใช้เป็นพลังงานทดแทนภายในประเทศมันซะ แม้จะบอกว่าสกัดออกมาแล้ว แต่ความอันตรายทั้งหลายก็ยังคงอยู่ ดังนั้นถ้ารักชีวิตอย่าคิดเสี่ยงจะดีที่สุด Queen's Bath ร้อยทั้งร้อยที่เห็นสระน้ำตามธรรมชาติแห่งเกาะคาวายในฮาวายคงต้องตะลึงให้กับความสวย ใส สะอาด น่าลงไปว่ายน้ำเล่นให้เย็นชื่นใจกันแน่ๆ จัดว่าเป็นจุดเช็คอินที่ห้ามพลาดของนักท่องเที่ยวกันเลยทีเดียว ดูแล้วก็ไม่น่ามีอะไรใช่ไหมคะ ขอบอกก่อนว่าถ้ามาผิดฤดูเมื่อไร อันตรายก็มาเมื่อนั้น โดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคม ถึงพฤษภาคมนี่แหละตัวดี เนื่องจากจะมีคลื่นขนาดใหญ่ซัดเข้าหาชายฝั่งของเกาะ แรงขนาดกว่าผู้คนที่อยู่ตามโขดหินและแนวชายฝั่งให้จมหายไปในน้ำ ซึ่งแน่นอนว่าควีนบัสมันอยู่ติดทะเล จึงโดนเข้าเต็มๆแบบไม่ต้องพึ่งหมอดูแต่อย่างใด แต่ด้วยความสวยงามท่ามกลางธรรมชาติของป่าเขา และน้ำทะเลใสกิ๊ก จนเห็นใต้พื้นน้ำ ควีนบัสก็ยังเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คที่แม้จะอันตรายเพียงใด ก็ยังมีคนพร้อมเสี่ยงและขอลองกันอยู่ตลอดเวลา ทะเลสาบฮอร์สชู แมมมอธเลก เมืองหนึ่งในแคลิฟอร์เนียที่มีกิจกรรมหลากหลายให้ทำตลอดทั้งปี ด้วยภูมิประเทศที่เป็นป่าเขาจึงเป็นสวรรค์ของใครหลายคน เพราะสามารถไต่เขาเล่นน้ำตก หรือทะเลสาบในหน้าร้อน หรือจะเล่นสกีในฤดูหนาวก็ยังได้ แต่ยังมีมุมมืดที่คุณอาจจะยังไม่รู้ นั่นคืออันตรายจากภูเขาไฟนั่นเอง ซึ่งทางตะวันตกของตัวเมืองเป็นที่ตั้งของภูเขาไฟที่ดับมานานแล้วหลายหมื่นปี แต่ภูเขาเจ้ากรรมก็ยังคงผลิตก๊าซภูเขาไฟที่ยังตื่นตัวอยู่ โดยเฉพาะทางใต้ใกล้กับทะเลสาบฮอตชู ที่มีการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์จากรอยแยกที่ก้นทะเลสาบ และลอยขึ้นมาแทรกอยู่ในดิน บริเวณนั้นเป็นจำนวนมาก ส่งผลทำให้ต้นไม้ในบริเวณใกล้เคียง เหี่ยวแห้งและตายเรียบ สำหรับมนุษย์เราเองก็ใช่ว่าจะรอด หากอยู่บริเวณนั้นนานๆ ก็อาจจะขาดอากาศหายใจเฉียบพลันจากก๊าซในอากาศได้เช่นกัน แม่น้ำชิทารุม เราอาจเคยพบเห็นความสกปรกของแม่น้ำที่ไหลผ่านแหล่งชุมชนกันบ่อยๆ แต่คงเทียบไม่ได้กับแม่น้ำที่ขึ้นชื่อว่าสกปรกที่สุดในโลก อย่างชิทารุมในอินโดนีเซียแน่ๆ แม้จะเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่หล่อเลี้ยงชาวชวาตะวันตกกว่า ยี่สิบห้า ล้านคนก็ตาม ด้วยความที่มันมีแต่มลพิษมากมายจากขยะ ต่อให้ไม่แคร์กันแค่ไหน ก็ต้องชะงักก่อนลงกันบ้างแหละนะ หากถามว่าความเป็นพิษเหล่านั้นมาจากไหน คำตอบคือกิจวัตรประจำวันของคนเรานี่แหละ ที่ก่อให้เกิดมลพิษอย่างมหาศาล ซึ่งนักสิ่งแวดล้อมได้สำรวจและประเมินออกมาว่า แม่น้ำสายนี้มีขยะกว่า สองหมื่น ตัน โดยส่วนใหญ่ในนั้นเป็นประเภทย่อยสลายไม่ได้ รวมถึงมีการปนเปื้อนของสารเคมีและโลหะหนักมากมาย และทำให้การประมงหายไป และแทนที่ด้วยอาชีพเก็บของเก่าขายแทน จนกระทั่งในวันที่ ห้า ธันวาคม ปี สองพันแปด ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชียได้อนุมัติเงินจำนวนกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท เพื่อทำความสะอาดแม่น้ำสายนี้โดยเฉพาะ The Street แม่น้ำวาฟแห่งยอร์กเชียร์ในอังกฤษ ถือว่าเป็นสวรรค์ของการปิกนิกท่ามกลางธรรมชาติเลยก็ว่าได้ ใครจะคิดละว่าใต้ความสวยงามแบบนี้จะมีความลับน่าสะพรึงกลัวซ่อนอยู่ด้วย โดยระหว่างทางเดินมีจุดหนึ่งที่เป็นโขดหิน หรือชื่อเรียกว่า The Street ระยะห่างระหว่างสองฝั่งเกือบเกือบสองเมตร ช่างดึงดูดให้มาเดินและกระโดดข้ามฝั่งแม่น้ำเล่นเสียจริง แต่หารู้ไม่ว่าถ้าหลงกลเข้าแล้วก็ก้าวแรกไม่เป็นไร ก้าวต่อไปชีวิตดับแน่นอน เพราะใต้ผิวน้ำนั้นเป็นเหวลึกที่มีคลื่นใต้น้ำอันทรงพลัง โดยแม่น้ำที่ไหลมาถึงบริเวณนี้ถูกบังคับให้เจอกับเส้นทางแคบๆ ทำให้กระแสน้ำข้างล่างไหลเร็วกว่าที่เห็นด้านบน และมีความรุนแรงพอจะดูดวิญญาณใครก็ตามที่ตกลงไป จัดว่าอันตรายหนักมาก จนถึงขั้นต้องมีการติดป้ายห้ามกระโดดลงน้ำหรือว่ายน้ำริมฝั่งเลยล่ะ แม่น้ำโพโทแมก แม่น้ำสายสำคัญทางตอนกลางของสหรัฐที่ทอดยาวไปตามฝั่งถึง หกร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรแบบนี้ ใครจะรู้บ้างว่า นอกจากความใสสะอาดจนน่าจะลงไปล่องเรือแล้ว มันยังซ่อนอันตรายเอาไว้เพียบ ถ้าหากเกิดพลาดลื่นตกลงไป กระแสใต้น้ำที่มีแรงมหาศาลจะดึงเราให้เหมือนโดนแม่น้ำดูด จนอาจจะหายวับไปกับตาเลยก็ได้ นั่นยังไม่พอนะ ยังมีนักล่าอย่างฉลามหัวบาตรไว้ไปมาแถวนี้อีก เอาโดนดูดไม่พอ ยังต้องมาจ๊ะเอ๋กับเจ้าหลามตัวเบิ่มด้วย สวยซ้ำสวยซ้อนกันสุดๆ นอกจากนี้รอบชายฝั่งยังเป็นแหล่งที่อยู่ของสัตว์หลายพันชนิด รวมถึงงูพิษ ค้างคาวอินเดียนา และแมงมุมโบจัมเปอร์อีกด้วย อันตรายรอบด้านขนาดนี้ ใครจะไปก็เชิญนะ เราขอนอนตีพุง อยู่บ้านสบายๆดีกว่าค่ะ หาดกาบซา ทะเลสาบสีฟ้าคราม ขนาดใหญ่แบบนี้ ใครเห็นเป็นต้องร้องว้าว นอกจากจะสวยงามตามท้องเรื่อง โปรไฟล์ของที่นี่ยิ่งน่าตื่นเต้นเข้าไปอีก เพราะอยู่ดีๆ มันก็เกิดขึ้นกลางทะเลทราย ทำให้หลายคนยอมฝ่าอุณหภูมิที่สูงกว่า สี่สิบ องศา เพื่อเข้ามาเยือนให้เห็นกับตา และลงเล่นน้ำกัน แม้จะมีคนเตือนว่าอันตรายแค่ไหนก็ตาม จากการสำรวจพบว่าในน้ำมีปริมาณฟอสเฟตจำนวนมาก และอาจมีสารกัมมันตภาพรังสีตกค้างมากมาย อาจเป็นสารก่อมะเร็งแก่ผู้ที่สัมผัสน้ำได้ ขนาดตะไคร่น้ำยังเป็นพิษเลย นับประสาอะไรกับน้ำล่ะ ยิ่งภายหลังสีของน้ำได้กลายเป็นสีเขียวขุ่น ซึ่งหมายถึงน้ำจืดได้หยุดไหลแล้ว โอกาสที่จะมีสารตกค้างสะสมยิ่งมากขึ้นอีก กว่าจะหอบสังขารไปที่นั่นก็ว่าลำบากพอตัวแล้ว ถ้าจะซ่อนพิษแสนอันตรายไว้ด้วย ก็ขอลาขาดดีกว่าจ้า แม่น้ำริโอทินโท เจอครั้งแรกนี่นึกว่าหลุดไปดาวอังคาร แต่ขยี้ตาอีกที อ้าว นี่มันแม่น้ำริโอทินโท แห่งเทือกเขาเซียร่า โมรีนาในสเปนนี่นะ สีแดงถึกขนาดนี้คงเดาได้ไม่ยากว่ามันกำลังบอกคุณว่าอย่าเข้าไป ซึ่งมันก็เป็นจริง เพราะที่นี่อันตรายมาก นั่นก็มาจากแถวนั้นมีเหมืองเก่าแก่ที่ใช้งานนานหลายศตวรรษ ดังนั้นมลพิษจากการทำเหมืองจึงไหลลงสู่แม่น้ำสะสมไปเรื่อยๆ พอนานวันเข้าก็เข้มข้นมากขึ้น ใต้แม่น้ำเลยเต็มไปด้วยโลหะหนักหลากชนิด ไม่ว่าจะเป็นทองคำ เงิน หรือทองแดง ผสมปนเปกันไปหมด พอมาเจอสิ่งมีชีวิตจำพวกแบคทีเรียอีก จึงเกิดการออกซิเดชันกับเหล็กและกำมะถัน ทำให้น้ำในแม่น้ำมีกรดสูง วัดค่า พี เอช ได้ตั้งแต่ หนึ่งจุดเจ็ด ถึง สองจุดห้า เลยเชียวนะ แต่ถึงแม้จะอันตรายแค่ไหน ความแปลกและมหัศจรรย์ของที่นี่ก็ได้รับความสนใจ จนกลายเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของสเปนไปแล้ว ทะเลสาบพิษ กรณีนี้เรียกว่าแอ่งก็น่าจะถูก เพราะที่จริงแล้วมันมีแต่ยางมะตอยเต็มไปหมด ย้ำยางมะตอยจริงๆ แถมยังมีรอยผุดของก๊าซมีเทน มาทำให้ใจเราว้าวุ่นด้วย โดยมันอยู่ในเมืองลาเบรีย สาธารณรัฐตรินิแดด และโตเบโก จัดว่าเป็นแหล่งยางมะตอยธรรมชาติคุณภาพดีเยี่ยมที่ใหญ่ที่สุดในโลก และเป็นแหล่งทำเงินสำคัญแห่งหนึ่งของประเทศ ส่วนสาเหตุของการเกิดนั้น เชื่อว่ามาจากรอยเลื่อนของเปลือกโลกมาบรรจบกัน และดันน้ำมันดิบที่อยู่ใต้ดินให้ขึ้นมาตามรอยแยกในแอ่ง ผสมเข้ากับกรวดดินเป็นเวลานาน จึงได้เป็นผลิตภัณฑ์ดังกล่าว สำหรับใครที่คิดอยากลองไปชม ความมหัศจรรย์ของที่นี่ เขาก็มีไกด์ท้องถิ่น พาชมและคอยดูแลความปลอดภัยให้ เพื่อป้องกันนักท่องเที่ยวพลาดตกลงไปในบ่อ และอาจโดนดูดจมลงไป จนเป็นอันตรายได้นั่นเอง
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ